สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ พานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ตามแบบฝึก DLTV นะครับ ในเรื่องของ การบวกจำนวนคละนะครับ และตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเริ่มฝึกกัน นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปเทคนิคการสอนทางคณิตศาสตร์กับครูอุ้มนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ สองเศษห้าส่วนหกบวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นจำนวนคละนะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ เทคนิคก็คือให้เราเอาตัวส่วนมาคูณจำนวนนับแล้วมาบวกกับตัวเศษนะครับ ตัวส่วนคูณจำนวนนับแล้วมาบวกกับตัวเศษนะครับ วิธีทำนะครับ จากสองเศษห้าส่วนหกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเศษเกินก็คือเอาหกไปคูณกับสอง หกคูณสองเป็นสิบสองนะครับ หกคูณสองเป็นสิบสอง แล้วมาบวกกับห้านะครับ ก็จะเป็น เศษเท่าไหร่ครับ เศษสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนก็จะเป็นเศษ สิบเจ็ดส่วนด้วยหกนะครับ บวกกับนะครับ บวกกับ สามคูณหนึ่งเป็นสามนะครับ บวกตัวเศษหนึ่งเป็นสี่ก็เป็นเศษสี่ส่วน สาม นะครับ เรียบร้อยนะครับ เทคนิคต่อมานะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยหาจำนวนนับมา คูณนะครับ ในข้อนี้นะครับครูอุ้มจะทำส่วนให้เป็นหก เพราะมองว่าสาม สามารถคูณกับจำนวนนับสองแล้ว มีส่วนเป็นหกได้นะครับ ส่วนเศษสิบเจ็ดส่วน หกนะครับ ครูอุ้มก็คงไว้นะครับ เราก็มาบวกกับ เศษสี่ส่วนสาม เราจะเปลี่ยนส่วนให้เป็นหกใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนส่วนให้เป็นหก เราก็ต้องเอาสองมาคูณทั้งตัวส่วนแล้วก็ตัวเศษนะครับ ก็จะได้เป็นเศษสิบเจ็ดส่วนหกนะครับ บวกกับ สี่คูณสองเป็นแปดนะครับ ส่วนด้วยหก บวกด้วยเศษแปดส่วนหก นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็ นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็น เศษสิบเจ็ดบวกกับเศษแปดนะครับ ส่วนด้วยหกนะครับ เท่ากับ เศษยี่สิบห้าส่วนหก อ่า แต่เรายังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ายี่สิบ เศษยี่สิบห้าส่วนหกเป็นเศษเกิน เราต้องให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ ก็คือวิธีการก็คือเอาตัวเศษตั้ง อ่า เศษตั้งนะครับ หารด้วยตัวส่วน อ่า หกอะไรได้ยี่สิบห้านะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ใกล้เคียงนะครับ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือหนึ่ง แสดงว่าเศษหนึ่งนะครับ ทีนี้ ผลลัพธ์ก็จะอยู่ด้านบน ผลลัพธ์ก็คือจำนวนนับนะครับ ผลลัพธ์ก็คือจำนวนนับก็จะได้เป็นสี่ ตัวเศษก็คือเศษหนึ่ง ตัวส่วนคงเดิม เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยข้อนี้ก็คือ สี่ เศษหนึ่งส่วนด้วยหกนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับ เรามาดู โจทย์บอกว่าเศษสิบส่วนสามนะครับ บวกกับ เศษ บวกกับสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เศษสิบส่วนสามบวกกับสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ง่ายๆครับ เราก็เปลี่ยนจากจำนวนที่เป็นจำนวนคละนะครับ ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ เศษสิบ ส่วนสามเป็นเศษเกินอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไร นะครับ เราก็ มาเปลี่ยน จำนวนคละด้านหลังก็คือ สี่คูณสองเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ก็ได้เศษเก้าส่วน สี่ นะครับ ได้เศษเก้าส่วนสี่ ต่อมาครับ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ในข้อนี้ครูอุ้มจะทำตัวส่วนให้เป็น สิบสอง นะครับ ก็คือเอา ส่วนของอีกตัวมาคูณไขว้เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น เศษสิบส่วนด้วยสามนะครับ คูณด้วยสี่ อ่า เราต้องคูณสี่ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับ บวกด้วยเศษเก้าส่วนสี่นะครับ คูณด้วยสาม อ่า ทีนี้ต่อมาครับ เราก็คูณเลย สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ สามคูณสี่เป็นสิบสองนะครับ บวกกับ เก้าคูณสามเป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสิบสอง อ่า ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็นำตัวเศษนะครับ บวกกันได้เลย อ่า ก็จะเป็นเศษสี่สิบบวกเศษยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสิบสองนะครับ อ่า ก็จะได้เท่าไหร่ครับ เศษหกสิบเจ็ด ส่วนสิบสอง อ่า เศษหกสิบเจ็ดส่วนสิบสอง ข้อนี้นะครับ เป็นเศษเกินและไม่สามารถตัดทอนก็คือไม่มีจำนวนนับใดสามารถหารได้ลงตัวนะครับ เราก็ทำให้เป็น จำนวนคละเหมือนเดิมนะครับ โดยเอาตัว เศษตั้งนะครับ ก็คือหกสิบเจ็ดหารด้วยสิบสอง นะครับ สิบสองอะไรได้หกสิบเจ็ด สิบสอง ห้าเป็น หกสิบ อ่า ลบกันเหลือเจ็ด แสดงว่าข้อนี้เศษเป็นเจ็ดนะครับ คำตอบจะอยู่ด้านบนก็คือผลลัพธ์จะอยู่ด้านบนคือห้านะครับ ก็จะได้เป็น ห้า เศษเท่าไหร่ครับ เศษเจ็ด ส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ ส่วนคงเดิมก็คือ สิบสอง ข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะครับ เป็น ห้า เศษเจ็ดส่วน สิบสอง นะครับ เรียบร้อย ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะมาดูต่อกันในข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม เศษสิบสี่ เอ้ย สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนเก้า บวกสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสอง เหมือนเดิมเลยครับ เราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละนะครับ ให้เป็นเศษเกิน เทคนิคก็เหมือนเดิมนะครับ เราเอาตัวส่วนนะครับ คูณกับจำนวนนับนะครับ เอาตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ เราก็เอาเก้านะครับ คูณกับสิบสี่ เก้าคูณกับสิบสี่ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เราก็บวกกับหนึ่งเป็น เศษหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยว ขอเขียนให้มันชัดเจนนะครับ เผื่อนักเรียนงง อ่า ก็จะได้เป็น เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วน คงเดิมก็คือส่วนเก้านะครับ บวกกับ อ่า สิบสองคูณสิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง บวกตัวเศษเข้าไปหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ก็เศษยี่สิบสามส่วนสองนะครับ เราก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับ อ่า ครูอุ้มก็จะเอา ตัวส่วนของอีกตัวมาคูณไขว้เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเศษหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า ส่วนเก้านะครับ คูณ คูณอะไรครับ คูณสอง อ่า บวกกับนะครับ เศษยี่สิบสาม อ่า ส่วนสอง คูณ ด้วยเก้า คูณตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วยนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ส่วนด้วยสิบแปด อ่า บวกกับ ยี่สิบสาม คูณเก้า เป็น สองร้อยเจ็ด นะครับ ส่วนด้วยสิบแปด อ่า เรียบร้อยครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็นำตัวเศษเป็นไงครับ มาบวกกันได้เลย อ่า ก็เป็นเศษ สองร้อยห้าสิบสี่ บวกกับ สองร้อยเจ็ด ส่วนด้วย สิบแปด อ่า นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับ ข้อนี้เป็นเศษเกินอีกแล้วนะครับ และไม่สามารถตัดทอนได้ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ ให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็เอาเหมือนเดิมเลยครับ เอา สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งหารด้วย สิบแปด นะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า นะครับ เศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ตอบได้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนเศษสิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับ มาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อ่า สิบสอง อ่า เศษสองส่วนสามนะครับ บวกกับเศษเจ็ดส่วนสอง แน่นอนครับ เราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เป็น สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก สามสิบหก บวกเศษเข้าไปสอง ก็จะเป็น สามสิบแปด เศษ สามสิบแปด นะครับ ส่วนด้วย สาม บวกกับนะครับ เศษ เจ็ดส่วนสอง นะครับ เราก็จะทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เศษ สามสิบแปด ข้อนี้เราทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่นักเรียน ทำเป็นหกนะครับ ทำเป็นหก ก็คือเอาเศษ สามสิบแปด ส่วนสามนะครับ คูณด้วยสอง อ่า บวกกับเศษเจ็ดส่วนสอง ก็คูณด้วยสาม อ่า ก็คือจับคูณไขว้นะครับ เอาตัวส่วนของอีกตัวมาคูณนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบแปด คูณสอง เป็น เจ็ดสิบหก เศษ เจ็ดสิบหก ส่วนด้วย หก นะครับ บวกกับ เจ็ด คูณสาม เป็นเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย หก อ่า ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็เอาตัวเศษ อ่า บวกกันได้เลย ก็จะเป็นเศษ เจ็ดสิบหก บวกกับเศษ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย หก นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเศษ เก้าสิบเจ็ด ส่วน หก อ่า ข้อนี้นะครับ ตัดทอนได้ไหมครับ อ่า ตัดทอน เอาอะไรมาตัดครับ สาม ก็ไม่ได้ อ่า แต่ว่าตัดทอนไม่ได้ครับ เป็นเศษเกินเราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ อ่า ก็คือเอา เก้าสิบเจ็ด ตั้งหารด้วยหกนะครับ เหมือนที่ครูอุ้มพาทำในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ สิบหก อ่า สิบหก เศษหนึ่ง ส่วนหกนะครับ ก็คือ หก คูณ สิบหก ได้ เก้าสิบหก นะครับ ก็เลยเศษ หนึ่ง ส่วนหก นะครับ เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น อ่า จะตอบเป็นจำนวนคละนะครับ ก็คือ สิบหก เศษหนึ่ง ส่วนด้วยหก นะครับ เรียบร้อยครับ ทั้งสี่ข้อในเรื่องของการบวกจำนวนคละนะครับ และตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ ครูอุ้มก็ฝากให้เรียนฝึกทำบ่อยๆ และติดตามช่องของของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการลบจำนวนคละนะครับ อ่า แล้วค่อยเรียนรู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ